นอนฟิน
ใช่
มีสระว่ายน้ำด้วยนี่ไง คือเราพักที่ไหนนะ
สวัสดีค่ะ นั่งกินนอนฟิน
อืม แซ่บ ลาบต้นมะขามซอยเค ภูเขาสวยเนาะ ภูเขาสวยงามไหม
ใหญ่มาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เราออกจาก
ตอนนี้เราวาร์ปมาอยู่ที่
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ตลาดต้นแค
ใช่
มาที่หนองแคเรียบร้อย ตลาดต้นแคมาที่หนองแค เดี๋ยวเราจะเข้าพัก ที่รีสอร์ท อะไรโรงแรมอะไรเนี่ย พัดรีสอร์ทเหรอ
นั่งกินนอนฟิน
ตรงนี้เหรอ
ใช่
พัดรีสอร์ท นี่นะ
ใช่
นั่งกินนอนฟิน
ใช่จ้ะ
อ๋อ ที่แรก
นั่นไงนั่นไงเห็นตรงนั้นไหม
แป๊บนึง
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวา
อยู่ท้ายรถ
ยึบ นี่ไป
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อ๋อ ไหนไป ถึงแล้วถึงแล้วครับทุกคน เดี๋ยวไปดูหน่อย
สวยมากอ่ะ
ยังไม่ถึงเลย
แค่หน้าร้านเอง
โอ้ นี่ไงพักอยู่
มีคาเฟ่เบเกอรี่ด้วยนะ
อื ม นี่นี่นี่ เพิ่มไปติดต่อหน่อย ครับตรงมีคนมาพักด้วยนะ ติดต่อสอบถามเดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อน ตรงนี้แหละ ไปเปิ้ลไปถามหน่อย เอาตังค์ไปด้วย เอาติดน้ำก็ได้นะ เอาติดน้ำก็ได้
เอาริมน้ำ
ริมน้ำ เอาที่พักริมน้ำเลย นะ เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันนะ เดี๋ยวไปติดต่อห้องพักก่อนครับทุกคน
กินน้ำเสร็จแล้วก็เล่นน้ำ
เราติดตามชมกัน เดี๋ยวจอดรอให้เปิ้ลก่อน เขาบอกว่ามันไม่ได้แพงมากนะที่เนี่ย
หกร้อย
หืม
หกร้อยถ้าเป็นริมน้ำก็จะหกร้อยถ้าไม่ริมน้ำก็จะห้าร้อย
จริงเหรอเดี๋ยวเราจอดตรงนี้ไหม
ใช่ อ่านกันแค่นี้ อุ้ยมีที่นั่งชิลด้วยนะ
หืม
นะอุ้ย
จอดตรงนี้นะ
มีที่นั่งชิลด้วย
มาต้อนรับ น้องหมามาต้อนรับนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ ห้องพักกันนะครับคน มีน้องมาต้อนรับอยู่เนี่ย อืม มีสระว่ายน้ำด้วยนะ มีสระว่ายน้ำด้วยนี่ไง
ใช่
แต่มัน ก็ค่อนข้างจะลึกอยู่นะ
น่าจะลึกแต่เนี่ย
นั่งกินนอนฟิน
บรรยากาศดีอยู่
เฮ้ยป้าโจ้มันมีแพให้ด้วย
ก็เดี๋ยวเรากินข้าวไหม
ไม่หนูจะเล่น
เรากินข้าวกัน
เฮ้ยมีปอปะมีน้องหนูด้วย นอ
ไปกินข้าวกัน
นอ
วันนี้ก็คงนอนกันที่นี่
ดูครับปะ
เฮ้ยลูกอยากเล่นน้ำ
ตามติด
สามสิบเฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
ตามติดชีวิตยูทูบเบอร์
น่ารักจังเลย
นี่ห้องพักครับทุกคนก็จะมีแบบโอเคนะดีเลยนะ
ใช่ใช่
คืนเท่าไหร่นะ
เจ็ดร้อยจ้า
อ่าเจ็ดร้อยบาทก็โอเคเลยนะ ดูห้องน้ำไหม
มีข้อฝั่ง
ดูห้องน้ำหน่อยเป็นไง
มี
โอเคไหม
โอเค
ก็มี
อุ้ย
มีเครื่องทำน้ำอุ่น
อ่าเปียกแห้งเนาะ
ใช่
มีเปียกมีแห้ง โอเคครับทุกคน มีเปียกมีแห้งห้องพักก็กว้างขวางดี กับข้าวที่เราซื้อมาครับ เดี๋ยวเราจะ นอนที่นี่คืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปที่ไหนก็ ค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวเตรียมอาหารได้กินข้าวกันเนาะ
ได้จ้ะ
นะครับ
บอกมาแล้ว แม่แกะให้
เนาะกินข้าวแล้วก็นอนกัน อันนี้อะไรนะ หมูกรอบ นี่ทุกคน แกะตรงนี้ให้กินเลยนะ
นี่เหรอ
อืม อืม กรอบมาก อร่อยเนาะ อร่อยไหม อร่อยเลย อร่อยเลย จิ้มแจ่ว อืม จิ้มหวานมันหน่อย จิ้มหน่อย อืม โอ้โห อืม เอากินกัน กินเสร็จแล้วก็อ่านหนังสือนอน
ข้าวเหนียวมาแล้ว
คลิปนี้ยังไม่ปิดเนาะยาวถึงพรุ่งนี้เลย
มีข้าวเหนียว
อืม ครับ เดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วก็นอนเนาะ นอนเสร็จก็พรุ่งนี้เจอกันโอเคไหม
โอเค
โอเคไป เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับขอกินข้าวแล้วก็คงจะได้หลับได้นอนกันพรุ่งนี้เจอกัน
ขอกินก่อนนะ
นะครับไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันนะฮะคลิปนี้ยังไม่ปิดนะครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ Morning Morning เมื่อคืนเราพักที่ไหนนะ
สวัสดีค่ะ เมื่อคืนเราพักที่นั่งกินนอนฟิน
นั่งกินนอนฟิน
อยู่ที่ เอิ่ม
ดอกแค
หนองแค
หนองแคเนาะ
ใช่
เรา warp มาที่นี่แล้วครับทุกคนเรา
ที่หนองแค
warp มาที่กรุงเทพแล้ว
ตอนนี้เราว้ามาแล้ว
พอดีเมื่อเช้าเรามีธุระกัน ที่หนองแคมีประชุม ที่หนองแคแต่วันนี้เราวาร์ปมาที่กรุงเทพแล้วก็เลยมาล้างรถหน่อยครับ
มีกระจกหน้า
ล้างรถหน่อยเนี่ย ล้างรถอัตโนมัติ นี่ดูข้างหน้าดูข้างหน้านี่ ก็ฉีดน้ำก่อนเนาะ ฉีดน้ำก่อน
เฮ้ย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  เขาจะต้องไปดูฝั่งพ่อบอกเลยน้ำพุ่ง
เราอยู่กรุงเทพนะวันนี้นะ
อ่า
เราอยู่กรุงเทพมหานครกันแล้ว
วันสุดท้ายพรุ่งนี้จะกลับ
นี่ก็ กำลังฉีดล้างรถ
กินอะไรอ่ะเออ คู่
น้องเขากำลังฉีดรถอยู่
มันเป็นน้ำสบู่นะ
ได้เวลาแล้วครับทุกคน เข้าเกียร์ว่างครับ อู้
แล้ว
พ่นน้ำพ่นน้ำ
มืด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 เอ้า
โอ้
มืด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 
กำลังเช็ดรถครับทุกคน กำลังเช็ดรถกันอยู่ เดี๋ยวล้างรถเสร็จเดี๋ยวเราว่าจะไปที่คอนโดเนาะ กลับที่คอนโดครับทุกคน
พักผ่อนวันนี้เดินทางมายาวไกล
พักผ่อน รถมาล้างเยอะมากเลยดูดิ นี่เราอยู่บนถนนเทพรักษ์นะครับทุกคน กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรา เปิ้ลเคยไปกรุงเทพไหม
นี่ตอนนี้เขาอยู่กรุงเทพนะ ไปกรุงเทพนี่หมายถึงส่วนไหนของกรุงเทพ
กรุงเทพนี่มันอยู่บางเขนนะเนี่ย ยัง
แล้วมันมีไหมเขตกรุงเทพอ่ะ
ก็นั่นแหละแต่มันไม่มีไง
นั่นน่ะสิ
มันไปไม่ถูกกันเลยเนี่ย อันนี้มันบางเขนนะที่อยู่เนี่ยเนี่ยเส้นเนี่ย
ใช่เอาถนนเทพรักษ์ไง
เออบางเขนนะไม่มีกรุงเทพเลย ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ยังเขาบอกว่าไปกรุงเทพกรุงเทพยังพี่ยังไปไม่ถูกเลยเนี่ย พอไปทีไรก็ ว่าจะไปกรุงเทพทีไรพอไปก็ไปเขตพระนคร
ไม่เจอ
บางรัก สัมพันธวงศ์ ป้อมปราบศัตรูพ่าย นี่ก็อยู่บางเขนเนี่ย นี่ถึงนั้นละ คอนโดที่ จองไว้พี่ทิว นี่ไงที่มันสูงสูงเคนสูงสูงเฮ้ยเครื่องบินขึ้นละ
ข้างหน้า
เอเชีย
เครื่องบินขึ้นละ
ไหนอะตึก
นี่ไงคอนโดนี่ไงถึงแล้วนี่ไง
นี่ข้างหน้านู้น
นี่ไงที่มันเคนสูงสูงนี่เห็นไหมมันกำลังยกแผงเหล็กขึ้นน่ะเห็นไหม
อ๋อ คอนโด
นี่ไง เห็นตึกข้างหน้าไหม นี่แหละคอนโดนี่แหละเดี๋ยวสิ้นปีนี้ไปปลายปีนี้ก็เสร็จแล้ว
คอนโดเรา
นี่ไง You work ทำให้ดีขึ้นทุกวันเนี่ย เนี่ยคอนโดตรงนี้ครับทุกคน เป็น Luxury คอนโด การบริหารจัดการเหมือนโรงแรมนี่ Luxury เลยนี่นี่ ยังไงเขาเอาไอ้อันนั้นอะไรนะเอา สำนักงานออกแล้วไง แสดงว่าจะสร้างถนนละ ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สายหยุด เดินออกมาก็ตรงนี้เลย วันนี้พาทุกคนเข้ามาชม เมือง
เมือง
แถวนี้เขาเรียกสะพานใหม่ใช่ไหมบางเขนสะพานใหม่
บางเขนเขตบางเขนเขตบาง
สมัยก่อนยังมีแบบเรามาประมาณสิบปีที่แล้วเนาะ ห้าปีสิบปีที่แล้วแถวนี้ยังมีร้านหมูกระทะอยู่เลยนะ ใช่ไหม ทุกวันนี้ร้านหมูกระทะกลายเป็นคอนโดหมดแล้ว ร้านหมูกระทะเส้นนี้ไม่มีแล้ว คงไม่คุ้มค่าจะเอาที่ดินตารางเมตรละสองสามหมื่นมาเปิดร้านหมูกระทะ ไป
คอนโดขึ้นเต็ม
นี่คือของแท้ กรุงเทพของแท้ ต้องรถติดอย่างนี้ นี่เดี๋ยวเราเข้าคอนโดดีกว่าครับทุกคน ถึงคอนโดแล้ว เดี๋ยวไป อาบน้ำอาบท่าพักผ่อน เดี๋ยวเย็นๆค่อยไปเดินหาอะไรกินเนาะ เข้าพักคอนโดก่อนครับทุกคน ตีวงได้ไหมเนี่ย ไกลเกินนะเนี่ยเอาปึ๊บเข้านี่ นี่ นี่ลุงยามยกให้ด้วยครับ เขาดูสติกเกอร์อยู่ <laughs> ไปทุกคนหาที่จอดรถก่อน เดี๋ยวไปจอดฝั่งนู้นดีกว่าเนาะ จอดฝั่งนู้นจะได้แบบเวลาออกจะได้ออกง่ายๆ เดี๋ยวขอขึ้นพักก่อนครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยว ค่ำๆแดดร่มก่อน น่าจะพาไปหา กิน กินลาบ ปุ๊บ นี่จอดฝั่งทางนี้ ฝั่งนี้ร่มๆดี นี่แหละแถวๆนี้แหละ เอาโอเคครับจอดรถก่อนครับทุกคน ปึ๊บเอาตรงนี้เลยเนี่ย ได้มั้ง จอดด้านหลังนี่เลย ปึ๊บ นี่เจ้ากล้องได้ไหม ได้ไหมเป๊ะไหม
จึ๊บ
อ่าโอเคเรียบร้อยครับทุกคน ไปลงรถ สำหรับเย็นนี้นะครับทุกคนเรามากินกันที่ร้านลาบต้นมะขาม อันนี้ลิ้นย่าง ลองชิมดู ชิมดูพี่ทิวลิ้นย่างพี่ทิว
แต่ไม่มีแจ่วธรรมดา
เอาเร็วเร็ว
มีแจ่ว
ชิมให้หน่อยชิมให้หน่อย ลิ้นย่างลิ้นย่าง ลิ้นย่างครับทุกคนอร่อยแน่นอน มีต้มแซ่บมาละ อันนี้ต้มแซ่บ นี่ต้มแซ่บ
อันนี้เปรี้ยวไหมคะ
ต้มแซ่บ เอาเหรอ เปรี้ยวไหม
ไม่อ้วนจะออกขมๆหน่อย
<laughs> อ่า โอเคครับทุกคนกินข้าวกัน ให้อร่อยไปเลย เราก็พากันกินข้าวอย่างอร่อยๆครับทุกคนนู่อันนี้คือน้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้ม อ่ามีลิ้นย่างเราสั่งลิ้นย่างด้วยกินกับข้าวเหนียว มีตำบักหุ่งนะครับส้มตำ แล้วก็มีต้มแซ่บกระดูกอ่อนครับทุกคน แล้วก็มาอีกนี่อันนี้ทีเด็ดเลย ก้อย คั่วหมู มันหอมจริงๆนะครับ รสชาติดีมาก นะครับเอาข้าวเหนียวคุยภาษาอีสานเนาะเอาข้าวเหนียวจ้ำไม่ใช่เอาข้าวเหนียวต้วยไม่ใช่ อะไรนะ <laughs> เอา เอาข้าวเหนียวจิ้มเอาข้าวเหนียวจิ้ม แซ่บคักครับทุกคนแซ่บอีหลีอีหลอ กระดอกกระเดี่ย เออแม่เปิ้ลก็เอาช้อนตักน้องทิวเนี่ยโอ้โหกินยิ้มไปด้วยกินไปด้วยวันนี้เขากินส้มตำเลยนะวันนี้ เขากินส้มตำเยอะอันนี้ลิ้นย่างครับทุกคนอันนี้ลิ้นย่าง
จะคล้ายๆตับ
มานั่งดูตอนนี้ก็ยังกินอยู่ก็ยังหิวอยู่เนี่ยก็ยังหิวอยู่อร่อยครับทุกคนต้นมะขามซอยเค นะครับ ก็เป็นร้านประจำเลย ร้านนี้ทีเด็ด
มา เรื่อง เดี๋ยวจะให้ อะไร เริ่มมากเอาเริ่มมาก เปรี้ยวมาก
อันนั้นเจียวเปรี้ยวปะ
ร้อนมากเลย
อืม อร่อยไหมพี่ทิว โอเคครับทุกคนกินข้าวยาวๆอร่อยมากครับทุกคน ดูเดี๋ยวหมดไปละ สั่งต่ออีกนะเมื่อกี้สั่งอะไรนะ เสือร้องไห้นะครับ
ปลาหมึกย่าง
สั่งเสือร้องไห้แล้วก็มีปลาหมึกย่างด้วย แซ่บๆแซ่บๆกินกันยาวๆกินกันยาวๆอร่อยแซ่บ ลาบต้นมะขามซอยเค นะ โอเค เดี๋ยวเรากินอิ่มแล้วเดี๋ยวเรากลับเนาะ นะครับมาอีกถ้วยแล้วครับทุกคน มาอีกถ้วยแล้วแซ่บหลายแซ่บหลาย อร่อยไหม อร่อยหลาย
ก็น่ากินมากส้มตำ หมดแล้วมีลาบ ต้ม แจ่ว แซ่บหลาย
ท้ายคลิปนี้มาจบที่ร้านลาบต้นมะขามเนาะ
ก็บอกมะพร้าวอ่ะ
ฉะนั้นคลิปนี้ก็จะปิดประมาณนี้นะฮะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องรุ่งวรา family ด้วยนะครับ แล้วครับสวัสดีครับ แซ่บ เสียงเพลงไงเดี๋ยวไม่ได้ไง <laughs> ไปแล้วครับทุกคน
เคลียร์มาเมื่อก่อนสมุยมีปัญหามากเลยพูลวิลล่าโหล